ตากับหลาน2ตาทองแกอาศัยอยู่ที่บ้านทุ่งนา ตาทองเมื่อแกว่างจากการทำสวนผัก แกก็นอนพักผ่อนที่ทุ่งนา แกจะนอนในตอนกลางวันเป็นประจำเพราะแกอายุมากแล้ว หลานสาวเธอชื่อว่าเขียว เธอจะมาส่งกับข้าวให้ตาเป็นประจำ บางวันตาก็มีกับข้าว หรือบางวันตาก็ไม่มีกับข้าว วันไหนที่ตาทองหาปลาหากบหาหอยได้ น้องเขียวก็จะไม่มาส่งกับข้าวให้กับตาทอง โดยตาทองจะใช้โทรศัพท์มือถือโทรบอกหลานสาวว่าไม่ต้องมาส่งข้าว มือถือที่ตาทองใช้อยู่เป็นมือถือรุ่นเก่าซึ่งสัมผัสไม่ได้ เมื่อหลานสาวรู้แล้วหลานสาวก็จะไม่มาส่งกับข้าวให้กับตาทอง หลานสาวที่ชื่อว่าเขียวนั้นเธอเป็นคนขยัน เธอยังเรียนหนังสืออยู่ม.ปลาย ยังไม่มีแฟน อยู่บ้านเถียงนาถัดไปก็มีนายยอดที่นอนอยู่ที่ไร่เถียงนา นายยอดที่ไร่ของเขามีต้นไม้เยอะ บางทีเขาก็ตัดไม้ทำฟืนเผาถ่านขาย นายยอดเขาเคยมีเมียแต่เขาเลิกกับเมียของเขาแล้ว เพราะทั้งสองอยู่ด้วยกันต่อไปไม่ได้ เขาก็เลยเลิกกัน นายยอดจะว่าไปแล้วเขาก็เป็นคนขยันอยู่ แปลงที่ดินของเขาเป็นไร่ครึ่งหนึ่งเป็นทุ่งนาครึ่งหนึ่ง บางทีในตอนกลางคืน นายยอดก็หาใส่เบ็ดปลาตามหลังกันแทนา บางวันนายยอดได้ปลาเยอะ เขานำปลามาให้ตาทองปิ้ง บางทีตาทองก็ให้ผักกับนายยอดไปกิน เพื่อเป็นการตอบแทน นายยอดเขาเห็นน้องเขียวมาส่งกับข้าวตาทองเป็นประจำ นายยอดก็ได้พูดได้คุยกับน้องเขียวอยู่บ่อยๆ แต่ทั้งสองอายุต่างกันเป็นพี่น้องกันจึงไม่สนใจอะไรกันมาก อยู่ถัดนายยอดไปก็มีลุงใสที่นอนอยู่เถียงนาบ่อยๆ ลุงใสนี้เขามีอาชีพเลี้ยงกบขาย เขามีบ่อกบอยู่หลายบ่อ บางทีทางตลาดก็มารับซื้อกบของลุงใสถึงที่แปลงนา ลุงใสแกมีเมียอยู่ บางวันแกก็ไม่นอนเฝ้ากบ เพราะมีนายยอดที่อยู่ใกล้ๆที่นอนอยู่ที่เถียงนาเป็นประจำ ถนนใหญ่ก่อนที่ถึงทางเลี้ยวไปทางนาตาทองนั้น มีวัยรุ่นขี่รถมอเตอร์ไซค์เที่ยวไปเที่ยวมา แต่นาตาทองก็อยู่ไม่ใกล้ไม่ไกล แต่ก็ไม่สนใจกับพวกเขา ตาทองก็ทำแต่สวนผักปลูกผักปลูกแตงขาย โดยเฉพาะแตงไทยลูกใหญ่ๆตาทองปลูกเป็นประจำ บางทีก็ปลูกแตงโมสลับแตงไทยบ้าง เผื่อจะได้ขายสองอย่าง ในช่วงหน้าฝนตาทองจะไม่ปลูกผักเยอะ เพราะช่วงหน้าฝนคนปลูกผักเยอะราคาไม่ดี ในช่วงหน้าฝนตาทองจะดูแลนาข้าวซะเป็นส่วนใหญ่ หว่านแหใส่ดางหาปูหาปลาตามท้องทุ่งนา ตามภาษาคนแก่คนอยู่คนเดียว ส่วนในช่วงหน้าฝนชีวิตตาทองจะไม่เงียบเหงา แปลงนาของตาทองดี มีลำคลองมีแม่น้ำไหลผ่าน ทำให้มีผู้คนภายในหมู่บ้านหรือต่างหมู่บ้านมาหาใส่เบ็ดตามคันแทนา แปลงนาข้าว บางคนที่สนิทสนมกับตาทองก็จะไปเล่นด้วย และนั่งก่อกองไฟปิ้งปลาพูดคุยกันจนดึกดื่น บางคนถ้าไม่สนิทก็จะไม่มาหาตาทอง ยิ่งเป็นคนต่างหมู่บ้านก็ยิ่งไม่มาหาตาทอง แต่ตาทองก็ยังมองเห็นแสงไฟที่สว่างไสวเต็มท้องทุ่งนา แต่ถ้ามีคนจากต่างหมู่บ้านมาใส่เบ็ดที่แปลงนาของตาทอง ตาทองก็ไม่ว่าอะไร ไม่แพงปลาและไม่หวงห้าม ใส่เบ็ดได้ตามสบาย เพราะนาตาทองน้ำมาก อยู่ติดลำคลองมีน้ำขึ้นน้ำลง